กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะให้ท่านได้รับชมและจับจองกันนะคะ ท่านใดที่มองหาไปใช้นะคะ ต้องการแบบรถมือเดียวป้ายแดงค่ะ คันนี้เลยนะคะที่เราคัดสรรมาให้ชมกันค่ะทุกท่าน รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เลขไมล์น้อยมาก เพียงแค่ 62,000 km เท่านั้น เป็นเลขไมล์แท้ค่ะ รถ Mitsubishi Triton 2.5 MEGA CAB เค๊ปเปิดได้ปี 2016 แต่แจ้งจดทะเบียนในปี 2017 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 cc เครื่องเดิมๆ ไม่เคยแกะทำ ไม่เคยแต่ง ไม่เคย remap รถสภาพดีมาก ไม่เคยบรรทุกหนักด้วยนะคะ คัสซีสวยกิ๊บตลอดทั้งเส้น ไม่มีผุ ไม่มีดาม ไม่มีจมน้ำค่ะ มาพร้อมตู้ทึบ พร้อมแม็กไลเนอร์ ครบเลยทีเดียวนะคะ ราคาคันนี้นะคะ 179,000 บาทค่ะ รถบอดี้สวยเดิมตลอดทั้งคัน ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก น็อตยังไม่ขยับ อุปกรณ์ต่างๆ ยังแต้มสีอยู่ทุกตัว ตะเข็บ เม็ดอาร์ค เดิมโรงงานทุกจุด สติกเกอร์ แผ่นเพจยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ สีเดิมสวยฉ่ำเงาทั้งคัน ยางใหม่ ปี 2024 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ดี ท่านใดที่มองหารถกระบะไปใช้งาน คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ สภาพสวยสไตล์เดิมๆ รถพร้อมใช้ได้เลยนะคะ เครื่องเดิมโรงงานค่ะ เหยียบพุ่งดีมาก ไม่มีควัน เครื่องแน่นๆ ไม่มีหลวม ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน เครื่องไม่มีเยิ้ม เกียร์ธรรมดา เข้านิ่ม เข้าครบ ปกติทุกเกียร์เลยนะคะ ช่วงล่างแน่นๆ ตกหลุมไม่มีเสียงดัง เลี้ยวสุดไม่มีเสียงดังค่ะ ภายในสวยกว้าง สะอาด ไม่โทรม หน้าปัด control ไม่มีแตกหัก ใช้งานได้ครบ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ แคปเปิดได้นะคะ รถสวยกว้างๆ สภาพดีมากๆ เล่มเอกสารมีครบ ภาษีไม่ขาด ราคา 179,000 บาท สนใจสามารถดูรถได้ตลอดเวลาเลยนะคะ รถอยู่ที่เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะ หรือสำหรับท่านใดถูกใจแต่ไม่สะดวกเดินทางไปรับรถนะคะ ทางด้านของคุณเหน่งมีบริการขับส่งให้ท่านได้ทั่วไทย และยังวิดีโอคอลให้ชมรถสดๆก่อนได้เลยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถสามารถคุยเจรจาด้วยตนเอง ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือท่านสะดวกแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เช่นกันค่ะ 2 ช่องทางในการติดต่อเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะกำลังมองหารถยนต์รุ่นไหนไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รถครอบครัว กำลังมองหาใช้อยู่ ต้องการรถสภาพดี สามารถติดต่อคุณเหน่งเข้าไปโดยตรงได้เลยค่ะ มีรถคันใหม่เข้ามาให้ท่านได้เลือกชมกันตลอดเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ